สวัสดีครับ ช่างหนุ่มรีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ADV 150 นะครับคันนี้รถเข้ามานะครับ มีอาการนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูนะ เสียงเครื่องดังนะครับ ข้างๆจะดังนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะแกะมาดูท่อนบนนะครับ ว่าพวกกระเหลือกวาล์วหรือว่าข้อลูกเบี้ยว ลูกปืนข้อลูกเบี้ยวแตกหรือเปล่านะครับ ก็จะแกะมาเช็คดูก่อนนะครับพอดีเช็คก่อนหน้านี้เช็คเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ตัวรันโซ่อะไรก็ปกตินะครับ ก็เหลือพวกวาล์วนะครับ แล้วก็ ข้อลูกเบี้ยวนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยกเครื่องลงแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็จะเอาหม้อน้ำกับปั๊มน้ำออกนะครับ โอ้ยกะไม่ไหวหรอก ก็จะเอาพร้อมออกพร้อมกับ หม้อน้ำนะครับ
นอนไม่นอน รถแม่ก็โคตรติด
พี่ไปกินกับใคร
ไม่ได้กิน
อ๋อ
กินแต่อยู่บ้านตอนปีใหม่นะ ไปก็กินข้าวอาบน้ำก็ง่วงแล้วนอนแม่งทั้งคืน
โอ้กระเหลืองวาล์วนะครับ กระเหลืองเมาแตกนะครับ ไหม้เลยนะครับ ก็เสียงดังก็น่าจะเกิดจากตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาพวกฝาวาล์วออกมาเช็คดูก่อนนะอีกทีนะครับ ว่าตัวหลอดวาล์วมีปัญหาไหมนะครับ ซื้อเข้ามาไหม ที่เดิม
พักรอบไหน
รอบสองแถวเนี่ย
วันนี้วันอะไร
ก็จะมีวุฒนะครับสองเซอร์นะครับสองตัว กระเดือกวาล์ว ลูกสูบก็ติดนะครับ เกือบติดนะครับ พวกแวนอะไรก็ตายหมดนะครับลมหมดแล้วนะครับลูกสูบก็เป็นรอย เสื้อสูบก็เป็นรอยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาแกะพวกฝาวาล์วดูนะครับพวกวาล์วข้อลูกเบี้ยวนะครับ ว่าข้อลูกเบี้ยวสามารถใช้ตัวเดิมได้ไหมครับ พอดีตัวนี้มันแตกทั้งสองตัวเลยนะครับที่เป็นลูกกลิ้งนะครับกระเหลือกวาล์วนะครับ ทีนี้ก็ดันแกนไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งไหนก็ได้นะครับ ก็แกนออก นี่จะเป็นกระเดื่องวาล์วไอเสียนะครับแตกนะครับ ดูสภาพนะครับ เปลี่ยนหมดแล้ว แต่ตัวนี้ก็ แตกเหมือนกันนะครับยกข้างๆจะยกเยอะนะครับ ปกติจะยกขึ้นยกลงไม่ได้นะครับ ถ้ายกซ้ายยกขวาได้นะครับแต่ยกขึ้นยกลงไม่ได้นะ แตกยับเลย เดี๋ยวทีนี้จะมาเช็คดูข้อลูกเบี้ยวนะครับว่าสามารถใช้ของเดิมได้ไหมนะครับ โอ้ไม่ได้นะครับไฟเหมือนกันนะครับ ตัวรถกำลังอาดนะครับ ค่อนข้างจะเฟืดนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่เรียบนะครับไม่ปกติจะเรียบๆอย่างนี้ฝั่งบนฝั่งนี้นะครับอันนี้แบบ เหมือนกระดาษทรายนะครับ ก็จะนานๆหน่อยนะครับ พูดง่ายๆก็มันสึกนะครับสปริงก็ ดูนี่สปริงก็ใกล้จะขาดนะครับ เดี๋ยวจะเอาวาล์วออกมาดูนะครับ นี่ก็จะตีวาล์วออกนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับให้ดีเสียนะครับ แต่หลอดวาล์วปกติอยู่นะครับหลอดวาล์วตัวไหนนะครับอันนี้ก็น่าจะเกิดจากน้ำมันเครื่องแห้งด้วยนะครับ ที่มันเสียหาย ประมาณนี้นะครับ ดูข้อลูกเบี้ยวก็รู้นะครับว่าดูนี่มันไหม้นะครับก็เหมือนไม่มีอะไรมาหล่อเลื่อนนะครับน้ำมันเครื่องไม่สามารถขึ้นมาหล่อเลื่อนได้นะครับ ก็น่าจะเกิดจากในส่วนนี้ด้วยนะครับที่ทำให้กระเดื่องวาล์วแตกนะครับ ถ้าเกิดไม่มีน้ำมันเครื่องหล่อเลื่อนอะไรเงี้ยก็เหล็กอย่างเดียวนะครับที่ทำงานนะครับตีกันนะครับตลอดเวลานะครับทำให้สึกหรอนะครับ อย่างลูกค้าเฟือนขี่นะครับก็ทำให้ พังนะครับ ดูดินี่ร้อยไหม้หมดเลยนะครับพอดีถ้าเกิดมีน้ำมันเครื่องนะครับ สีจะไม่สีเหล็กนะครับสีข้อลูกเบี้ยวนะครับจะไม่ใช่สีอย่างนี้นะครับ นี่ร้อยไหม้หมดเลยนะครับพวกนี้นะครับ น้ำมันเครื่องน่าจะแบบน่าจะไม่เหลือนะครับก่อนหน้านี้นะครับน่าจะแห้งยับเลย ฝาข้อฝาอะไรแบบร้อยไหม้หมดนะครับ จริงๆถ้าเราเคยปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งไปรอบสองรอบนะครับ ต้องถ่ายก่อนนะครับ สมมติว่าก่อนหน้านี้เราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ทุกๆ6,000 โลอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันเคยแห้งไปรอบหนึ่งนะครับ ก็แนะนำให้ลดลงมาอีกครับ ก็ประมาณ 2,000 โลนะครับ ถ้าเกิด 2,000 โลยังแห้งอีกนะครับ ก็ประมาณ 1,000 โลอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเริ่มกินน้ำมันเครื่องเยอะขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้ทำเครื่องใหม่นะครับ จะไม่คุ้มกันนะบางทีมันเสียหายเยอะนะเยอะมากนะครับ ก็จะประมาณนี้